สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาย้ายบัวลงอ่างกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อ วงล้อซีเมนต์นะคะ ที่ มีขนาดกว้าง อันนี้เขาเรียกว่ารองร้อยนะคะ ก็คือ เหมาะสำหรับในการปลูกบัว ก่อนที่เราจะเอาบัวมาลงนะคะ เราก็ใส่น้ำไว้จนใสแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้3วัน อันนี้ก็คือหลังจากทิ้งไว้3วันนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นดินนะคะ ปูพื้นบางๆ แต่ว่าไม่หนามาก เพราะว่าเราเลี้ยงจริงเราก็เลี้ยงใส่ในกระถางนะคะ แต่ต้อง รองพื้นด้วยดินด้านล่างของวงบ่อซีเมนต์นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราอนุบาลไว้นะคะ ได้อายุ9วัน หลังจากที่เขาก่อนที่แตงโมบอกวิธีการอนุบาลก็คืออนุบาลเสร็จเราก็วางไว้ใน ลังโฟมนะคะ อันนี้ก็เป็นบัวที่ ยกมาเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นที่เราอนุบาลไว้นะคะ วิธีการดูรอดไม่รอดก็คือกิ่งนี้เขาคือเราตัดใบออกนะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเหี่ยว ส่วนรอดไม่รอดเราก็ดูยอดใหม่นะคะ เวลาอนุบาลนะคะ ถ้ามีแตกยอดใหม่แบบนี้ ก็คือ เมื่อมี2ยอดเราก็สามารถจะลงไป วางไว้ในปูนบ่อซีเมนต์ได้นะคะ เพื่อที่เขาจะมีที่กว้างในการที่จะ หายใจแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็ว วิธีการย้ายก็เริ่มย้ายตั้งแต่7วันนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้ว ใบไม่เหี่ยวต้นไม่แห้งนะคะ แล้วก็มีใบเกิดใหม่แบบนี้2ใบ เราก็จะไปวางไว้ อันนี้ก็เป็นด้านก้นนะคะ วิธีการใส่น้ำในวงบ่อซีเมนต์เราก็ใส่กะจากขอบกระถางนะคะ เพื่อที่วางแล้วจะพอดี เดี๋ยวเราลองวางเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราวางแล้วน้ำต้องซึมมาในกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้บัวของเรานะคะได้ ขยายปีกใบนะคะ เมื่อเราวางไว้ประมาณ 2-3 วันเราก็เติมน้ำเข้าไปอีก แต่ว่าวางครั้งแรกเราอย่าให้ท่วมบริเวณยอดนี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งก็จะทำให้บัวเราช็อกน้ำ ก็คือเทคนิคการวางเราก็จะวาง ให้น้ำซึมแค่ช่วงคอตรงนี้นะคะ แล้วเมื่อวางให้ใบของเขายืดแข้งยืดขาได้ เราก็เติมน้ำเข้าไปค่ะ ก็จะทำให้บัวไม่ช็อกน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่เลี้ยงบัวแล้ว งามดีค่ะ นี่นะคะ ก็วาง ส่วนกระถางอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ เมื่อ ต้นของเขาไม่มีปัญหาอะไร แบบนี้นะคะ เราก็เอาไปวางไว้เช่นเดียวกัน 1วงบ่อซีเมนต์เราก็สามารถวางได้ไม่เกิน3ต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิน3ต้นก็จะเป็นอะไรที่แออัด เวลาเขาเจริญเติบโตก็จะ ไม่สวยนะคะ 3ต้น3สีกำลังพอดี อันนี้นะคะ หลังจากที่เราวางเสร็จเรียบร้อยก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่วางไปนับไปอีก 15 วันนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นการที่ปลูกบัวสายแล้วงามดีงามจังแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ